Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
ต่อหูหน่าลี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในซีรีส์หา drive สี ขาวแดงน้ำเงินนะครับผมเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กับตัว drive สีน้ำเงินนะครับผมเนาะก็คือต่อจากเมื่อ drive แดงนะครับก็คือต้องทำ quest ของแพนด้าเสร็จก่อนนะถึงจะสามารถรับ drive สีน้ำเงินได้นะครับกับหมี dapper bear นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรากดรับไปเลย เจอนี่นะครับผมเนาะก็คือชื่ออะไรวะ Barter For The Blue Drive เนี่ยวันนี้ก็ชื่อ quest เขานะครับผมเนาะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อนพี่ยังไม่รู้นะครับว่าตัว glitter เนี่ยมันจะอยู่รวมอยู่ในนี้หรือเปล่านะฮะก็ในส่วนของตัว quest แรกๆเลยนะครับก็ไปเก็บตัว blue pollen นะครับผมเนาะ500 ล้านแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็ อันที่2นะครับผมเนาะก็เก็บ pollen from panther นะครับอันนี้ไม่ได้กำหนดสีนะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าพี่ มีวาง pollen วาง panther ไว้ที่ไหนว่างหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ได้เปิดพึ่งนะไม่ได้เปิดพึ่งมานะครับผมเนาะโอเค เออว่ะเปิดไว้ว่ะ อันนี้น่าจะได้เลยนะ quest น่าจะเสร็จเลยโป๊ วางไว้พอดีไง quest ที่2เสร็จแล้วนะครับผมเนาะก็เก็บ pollen สีอะไรก็ได้นะครับจาก panther 25 ล้านนะครับต่อไปนะครับผมเนาะก็ purchase 5 B Quip from dapper bear Shop นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะฮะ dapper bear Shop ก็คือตรง ข้างๆกับตัวหมี dapper bear นั่นแหละนะฮะ เอา ครับนั่นก็คือมาซื้อของที่ร้านค้าตรงนี้นั่นเองนะฮะก็พยายามซื้อเป็นของถูกๆแล้วกันนะเพราะว่ามันใช้ ticket ในการซื้อนะครับผมเราก็ซื้อ5ชิ้นนะก็ซื้อ5ชิ้นเนี่ยก็พยายามซื้อชิ้นแรกแหละนะฮะมันจะ cooldown มันจะมี cooldown นะหรือไม่งั้นใครมีเงินซื้อเยอะๆก็ซื้อไป นะครับผมถ้าทำ quest เยอะแล้วก็ซื้อได้หลายชิ้นก็ซื้อไป นะฮะ แล้วก็ต่อไปครับผมรู้สึกว่าจะทำ damage ใช่ไหม damage to pushroom นะครับก็คือตีเห็ดอะ ตีเห็ด นั่นแหละตีเห็ดแล้วถ้าได้ damage ประมาณ5ล้านนะน่าจะใช่โอเคเดี๋ยวอันนี้เรามาดูตอนที่เราตีเห็ดนะครับว่า damage ตัวนี้มันจะขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนี่ครับผม ขึ้นนะครับเท่ากับว่าเราตีเห็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตัวเลขตัวนี้มันจะขึ้นเองนะครับ โย ตอนนี้เลเวลเยอะๆนะเลเวลเยอะก็คือเลือดHP มันเยอะนะครับเราก็จะน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ5 ล้านครับไม่ใช่น้อยๆไล่เวลแล้วกัน นี่ตีคนเดียวนะถ้าแบบตีเป็นกลุ่มนะครับหรือว่าเปิดจาก panther ที่เป็น tier สูงๆอ่ะก็น่าจะเต็มเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวมันน่าจะลอยขึ้น ไปที่ rose ไหมที่ rose ไม่มีวะ มีที่สตรอเบอรี่อยู่เวลมันน้อย ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วโอเค ตัวตีเห็ดนะครับเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอซื้อตัว Beequip จาก dapper bear อีกชุดหนึ่งนะครับก็เหลืออีก2ชิ้นนะครับ2ชิ้นเดี๋ยวรอบหน้าเอาจบเลยนะครับก็อาจจะเสีย ticket เยอะหน่อยนะครับรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ warp นี่โอเคไวไหมแหมบอกว่ารอ1ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ มาแล้วถึงแล้วนะครับก็คือเป็นการอัปเดตแล้วนะครับผมแล้วก็ ทุกๆ2ชั่วโมงนะครับเขาจะอัปเดตครั้งหนึ่งอันนี้เราเหลือซื้อ2ชิ้นนะเดี๋ยวเราซื้อเลยแล้วกันโป๊ะ 1ชิ้นนะ แล้วก็โป๊ะอีก1ชิ้นนะฮะอันนี้ก็ครบแล้วนะครับ quest ของ dapper bear นะครับที่เป็น drive สีน้ำเงินเราเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราส่ง quest เลย โจะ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 คุยนานนิดนึงนะ นี่ครับอันนี้ก็ได้ drive สีน้ำเงินแล้วนะครับบวกกับตัว แว็กสีเหลืองด้วยนะครับเหลืองลายนะครับที่ค่อนข้างหายากนะครับผม อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของการหา drive สีน้ำเงินจาก dapper bear นะครับหลังจากบีมัสนะครับผมเนาะก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืม กดถูกใจนะครับอย่าลืมเลยนะครับกดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับอันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะมี quest ของ Glitched Drive หรือเปล่านะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่ลองไปหาดูหมีตัวอื่นดูนะครับว่ามันสามารถรับได้หรือเปล่านะครับผมเนาะก็โอเคบ๊ายบาย